สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาดูแรงผลักดันของแม่เหล็กกัน ด้านนี้ใช่ไหม ไม่ใช่ เราจะ เอ้ย ต้องดูสายยาง นี่ได้แล้ว นี่มันก็จะเป็นแบบนี้นะ มันกดไม่ลง ถ้าเราทำอีกด้านหนึ่งนะ
เอาผลักอีกใหม่ ผลักใหม่อีกทีนึง
นี่นะ ถ้าเราทำอีกด้านหนึ่งมันก็จะเป็นแบบนี้ ทำอีกด้านหนึ่ง
กลับข้างใช่ไหมครับ
กลับข้างมันก็เป็นแบบนี้
โอ้ ดูดติดกัน
เดี๋ยวก็ต้องเอาออก เออ อุ้ย